สวัสดีครับนานะครับผมวันนี้นักคิดมาล่ายี่สกนะครับลำตะคองมาครับผมเพิ่งมาถึงนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาล่าของใหญ่กันเนาะเดี๋ยวเจ้าคุณปู่นะครับผมติดตามครับ เราก็ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับผมลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตี ครบหมดแล้วนะครับของผมหกคัน ของนักเคเขานะครับผม ห้าคันสิบเอ็ดคันนะครับลงสิบเอ็ดคัน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเจ้าคุณปู่นะครับวันนี้หน้าดินเนาะ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าเนาะเจ้าที่เจ้าฐาน ให้ลูกมันหมานนะครับรอชมติดตามชมนะครับผม เอายัง เอาแต่อัดว่าไปยังนะ ฮะ เอาอีกแล้วเคกำมัง <laughs> ไอ้ตายแล้วกูกดได้กดเงาหมอ <laughs> อัดเลย เอาละครับหมายแรกนะครับ หมดหมดติดแค่หมดติดงัดอัดอัดอย่างเดียว อัดโอ้โหใหญ่เคใหญ่ใหญ่เคใหญ่หมายแรกนะครับผมตีไปนะครับผม หมายอัด อัดเลยเออเนี่ยมานี่เราลูกอัดอัดเลย อัดกะถอยหลังอัดเร็วๆอัดถอยหลังไปเร็วๆป่าใหญ่เคป่าใหญ่อัด อัดเคอัดมาไกลละมาตรงนี้ละมาตรงนี้ละอัดเออ มาเดินเข้ามาเดินมาหมุนเก็บสายเขาเดินมาเก็บสายเดินมาแค่ แค่เก็บสายเดินมาแค่นี้ แค่อัดแรงๆ อัดแรงๆป่าใหญ่ นี่นะครับโอ้โหดูคันนะครับผม มายังมานี่ยังมานี่แล้วใกล้ๆนี่เอง สวิงสวิงอยู่ไหน เดินมาเถอะเดินมาใกล้ๆดิแค่เดินมาใกล้ดิเดินมาใกล้ๆนี่ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปทางไหนเนี่ย โทษนะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้โหมาแล้วครับตัวแรกนะครับผม โอ้โห ตัวนี้นะครับ มาแล้วครับผมตัวแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเจ้าคุณปู่นะครับผม ตัวแรกกดเลยไม้แรกกดเลยนะครับผมดูไซส์นะครับโอ้โห นี่นะครับผมน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดโลนะตัวนี้หกโลหกโลได้อยู่โอ้โหไข่ครับ นี่นะครับผมมือฉมังแล้วนะครับ โอ้โห ยอดเลยตัวนี้ โอ้เอาอีกแล้วครับ ตัวสองนะครับผมนวลจันทร์ นี่ครับนวลจันทร์นะครับผมไซส์สองโลสามโลได้อยู่สามโลครับตัวนี้ยาวเหยียดเลย โอ้โห นักเคอีกแล้ว นักเครออีกแล้วครับ
ดูนะครับจะเข้าไหมครับ ไปมาแล้วครับโอ้ย ปลาตัวนี้นะครับ ลำตะคองครับ คิตตี้ก็ยังเป็นคิตตี้อยู่นะครับ ดูดู
ลงลงลงตักเพื่อนมือขาสั้นเพื่อน
ดูดู ดูตัวนี้ครับ มาแล้วนะครับโอ้ย
โอ้โห
ดูตัวนี้ครับ ดูไซส์ซะก่อนนะครับ
ครับ
ดู นี่นะครับสุดหล่อของเราคิตตี้หันมานี้หน่อยเพื่อน
เดี๋ยวไม่ไหว
ยกไม่ไหวนะครับตัวนี้ โอ้โหใหญ่มากครับ
หมุนเร็วๆหมุนมาโดนนี่ ฮะ โดนก็ ปลาเต่าระเคตะเพียนเอ้ยเคกำมัง <laughs> กูนึกว่าปลาไงปลาประโกงได้โกงเงา เฮ้ยเคไปแล้วโอ้ใหญ่นั่นใหญ่นั่นนี่ไว้วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งอ่ะไว้วิ่งเลยไว้วิ่งเลย